สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่นสี่ตัวของแอดหอยขมนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ มีเลขหนึ่งนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกสองสองหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นมีเลขศูนย์เข้าหลักร้อย หวยออกศูนย์สี่สี่ สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดทุกท่านศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด วันที่ เป็นวันที่งวดใหม่แล้วนะครับหนึ่งธันวาคมหกเจ็ด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเลขติดบนของแอดหอยขม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับเป็นข้อมูลสูตรใหม่ทุกท่าน สองตัวเหนือใต้ แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ สามกับหนึ่งนะครับสามกับหนึ่ง สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ดูไปก่อนทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยเหนือใต้ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นสองตัวก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ด ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดสองตัวเหนือใต้นะครับให้มันเป็นแนวทางสิบชุดตามที่เห็นเลยทุกท่านแถวละห้าสองแถว ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเด่นแล้วก็จะมีชุดรองด้วยนะครับ ชุดเด่นของอาจารย์อยู่ด้านบนได้เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดแล้วก็สาม เจ็ด ในส่วนชุดรองมีสาม หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่งแล้วก็เจ็ด หนึ่งทุกท่าน แนวทางของอาศรีสะเกษกันเองนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง วินครบสามตัวบนของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี แนวทางของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างในแถบสีแดงทุกท่าน อาจารย์บอกว่า เหลือสอง สี่ ห้า หก แปดนะครับสอง สี่ ห้า หก แปดแล้วก็จะมีเลขเก้าด้วย เลขเก้าดูเหมือนว่าจะติดดับนะครับ ในส่วน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สองกับสี่นะครับสองกับสี่ เดี๋ยวเรามาดูชุด ของอาจารย์จับมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นอยู่ด้านบนนะครับ ตามนี้เลยทุกท่าน เป็นข้อมูลชุดสองตัวที่อาจารย์จับมาให้ มีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สอง สองแล้วก็สี่ สี่ตามลำดับ วันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ แนวทางขนมไทยของแอดซีเออขออภัยของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยของแอดรัตเกตแก้วสิริ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เก้าทุกท่านศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า เด่นหลักร้อย วี หก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรสนเลขเด่นสามตัวของแอดยอดเฮง ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้ ห้าสองสี่ทุกท่านห้าสองสี่ วันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลและแหล่งที่มาด้วยนะครับ ขออนุญาตส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ห้าสองสี่ทุกท่าน แนวทางของแอดยอดเฮง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นสนล่าง เลขเด่นสี่ตัวของ เอส เอส บี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสาม งวดใหม่ได้สองห้าแปดเก้าทุกท่านสองห้าแปดเก้า ตามนี้ครับเด่นสอนอล่างแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่นสามตัวของแอดพันข้าวเหนียวสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามหกเก้านะครับสามหกเก้า งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณนั้น มีเลขสองที่เข้าหลักสิบ ต่อมาก็เด่นหน่วยล่างของอาจารย์ คำนวณได้หนึ่งสองห้าเก้านะครับหนึ่งสองห้าเก้า งวดก่อนไม่ได้ลงให้แนวทางของอาจารย์มีเลขแปดครับ ถัดมาครับเด่นล่างตัวเดียวของอาจารย์เสือคิมชากังราว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขศูนย์ทุกท่านเด่นล่างตัวเดียว ถัดมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักสิบล่างนะครับสองสูตร ตัวชนก็คือแปดกับเก้าทุกท่านแปดกับเก้า ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์เสือคิมนะครับ หลักสิบล่างสองสูตร ต่อมาก็หลักหน่วยล่างสองสูตรนะครับหลักหน่วยล่างสองสูตรตัวชนก็อยู่ตรงนี้ทุกท่าน มีเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับได้เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอปผีเสื้อเทวดาให้โชคเป็นข้อมูลชุดสองตัวอาจารย์ทำได้ทั้งหมดห้าชุด มีห้าศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า เจ็ดแล้วก็ห้า สาม ห้า ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สาม ชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เก่งได้หมดเลยนะครับหนึ่งทับสิบสองทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางสองตัวบนตรงโต๊ะของแอดกลมนะครับ ข้อมูลชุดนี้อาจารย์ทำได้ ยี่สิบชุดด้วยกัน สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับหลุดไป ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดแม่พรสวิตนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ สองนะครับตัวรองก็คือเลขห้า สำหรับชุดสองตัวอยู่ด้านบนนะครับมีสองสี่ สองห้า แล้วก็เก้าห้าทุกท่าน สามตัวก็จะมีสองเก้าห้า เก้าสองห้าแล้วก็เก้าสองสี่ สองเก้าห้า เก้าสองห้าแล้วก็เก้าสองสี่ครับ สัญจรจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ก็อยู่ตรงนี้ทุกท่าน แนวทางของแม่พรสวิต ต่อมาก็บัวคำศรีนะครับ บัวคำศรีชุดสามตัว ของอาจารย์ได้เจ็ดสี่หกกับหกสองสี่ เจ็ดสี่หกกับหกสองสี่ สองตัวก็จะมีสี่หกสองสี่ เก้าแปดแล้วก็หกหกนะครับ ต่อมาก็แอดลุงแป้นนะครับแอดลุงแป้น สามตัวของอาจารย์ได้สามเก้าแปดนะครับสามเก้าแปด สองตัวมีเก้าแปดสองห้าเจ็ดสามแล้วก็เก้าหนึ่ง สามท้าย มีห้าหกสี่แล้วก็ห้าสี่หนึ่งนะครับ หนึ่งธันวาหกเจ็ด ต่อมาก็แอดคมให้ไว้นะครับสามตัวสองชุด ของอาจารย์ทำได้สี่หกห้ากับ เก้าหนึ่งสามทุกท่าน สี่หกห้ากับเก้าหนึ่งสาม มาต่อกันที่เลขดับกันบ้างนะครับใบนี้ดับบนไทยของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ ก็ผ่านนะครับหวยออกสองสองหนึ่ง งวดใหม่ได้เลขหกทุกท่าน ดับบนสีเขียวมรกต คำนวณได้เลขหกนะครับ ต่อมาก็สีน้ำเงินนะครับดับบนสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนได้เลขศูนย์ ก็ผ่านนะครับ งวดใหม่ได้เลขแปดทุกท่านได้เลขแปดนะครับแนวทางดับบนไทย แอดรัชนกมีโชค ต่อมาก็ดับล่างของแอดเป็นต้นนะครับอาจารย์ ทำได้หนึ่งทุกท่านทำได้เลขหนึ่งนะครับดับล่างได้หนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ